สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้นะครับจะพามารู้จักกับการใช้ไมค์นะฮะต่อกับมือถือ Android นะครับ ซึ่งเป็น Type C นะครับ สิ่งที่ผมมีก็คือไมโครโฟน Fifine K-053 นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไมค์แบบติดปกเสื้อนะครับ ซึ่งมีขนาดที่ เล็กก็คือเสียบติดปกเสื้อได้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งข้อดีเขาก็คือว่าสามารถที่จะรับเสียงนะครับ จากที่ปากเราได้เลยนะครับ โดยที่เราสามารถขยับร่างกายได้โดยอิสระนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าตัวนี้ครับเขาเป็น ไมค์ที่ รับเสียงได้แบบดิจิตอลนะครับ ก็คือเป็น แบบ รับสัญญาณเป็น USB นะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่ สามารถใช้งานได้สะดวกก็คือว่าปกติเราอ่ะใช้กับมือถือ Android ใช่ไหมครับ แล้วเราไม่มีพอร์ตเชื่อมต่อ 3.5 นะครับ ปกติเราต้องใช้หางหนูที่เป็น 3.5 to Type C นะครับ มาเชื่อมต่อนะครับ เพื่อที่จะ มา แปลงนะครับจาก หูฟังหรือว่าไมค์ Small Talk หรือว่าไมค์เนี่ยที่เป็น 3.5 เนี่ย to Type C นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ นี่มันจะมีอันนี้นะฮะนี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ USB ซึ่งปกติใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ข้อดีคือตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเสียบตัว หูฟังนะครับ ที่จะมอนิเตอร์เสียงได้ด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเราใช้เป็นตัว USB Hub ครับของ Vention นะฮะซึ่งตัวเนี้ยเสียบไปปุ๊บนะครับนี่เสียบไปปุ๊บเนี่ย ให้ดูนะครับ อันนี้เสียบอยู่นะครับ แล้วทีเนี้ยเราไปเสียบกับมือถือเราครับ ตอนนี้เราใช้มือถือ Samsung นะครับ S22 Ultra ครับ เสียบไปปุ๊บนะครับ สังเกตว่าตรงนี้นะครับจะขึ้นนะครับโอเคนะครับ แต่เนื้อครับจะขึ้นตัว O ครับ แล้วก็ตรงนี้เวลาเราพูดเนี่ย มันก็สังเกตได้ว่าจะได้ยิน มีเสียง ไมค์เข้านะครับ ตอนนี้มันจะเขียนว่า USB PNP คือ Plug and Play นะครับ Audio Device นะครับ ถ้ามาดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้ก็คือใช้งานได้นะครับ ส่วนของ USB Hub จะมีไฟตรงนี้นะครับ ก็คือใช้งานได้ ข้อดีคือเวลาเราใช้ USB Hub แบบนี้ ถ้าเรากลัวว่าไฟไม่พอ เราสามารถที่จะเสียบเป็นUSB เป็น Micro USB ได้นะครับ สามารถที่จะ ต่อไฟเพิ่มได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ ใช้ไฟได้สบายเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้งานนะครับ เราก็เอาไมค์มาติดปกเสื้อนะครับ แล้วเราก็ลองพูดดูครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ทดสอบการ อัดเสียงนะครับ หรือบันทึกเสียงนะผ่านไมโครโฟนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นตัว gain ที่วิ่งอยู่อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ เพราะว่าไมค์ตัวนี้อยู่ที่ 590 บาท สายยาวมากครับ บอกเลยเพราะปกติมันใช้เสียบหลังคอมใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ต่อกับ ตัว USB Hub นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีราคาอยู่ประมาณสัก 200-300 บาทนะครับ จะเป็น USB Hub แบบ Type C นะครับ แล้วก็ Type C เสียบเข้ากับตัวมือถือนะครับ อันนี้ก็คือเป็น solution หนึ่งที่เอามาฝากกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันจะฟีเจอร์ต่างๆ มันจะไม่ได้ครบถ้วนนะครับ คือตรงไมเกรนตรงนี้มันไม่ขึ้นนะฮะ แต่ว่าบันทึกเสียงเนี่ยมันสามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมลองเอาไปอยู่ที่ปกเสื้อนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้ทดสอบนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปกเสื้อแล้วนะครับ ลองฟังเสียงดูนะฮะ แล้วผมลองเกาไมค์ดูนะ อันนี้ลองเกาไมค์แล้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูกัน
สรุปนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นในหนึ่งวิธีการที่เรามาฝากกันครับว่าถ้าเกิดว่าอยากจะลงทุนไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ จริงๆก็น่าจะเกือบถึงนั่นแหละ ก็คือซื้อไมค์590นะครับ แล้วก็เสียบกับ USB Hub ที่เป็น Type C นะฮะ ตอนนี้อยู่ประมาณ 250-300 บาทนะครับ ก็ สามารถที่จะใช้เป็นไมค์ต่อกับ ตัว มือถือได้แล้วครับ ซึ่งผมลองมาหลายรุ่นละหัวเว่ยซัมซุงผมใช้ได้นะครับ วิธีการก็คือใช้แอปตัวนี้ครับ ชื่อ Shure Motiv นะครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับ นี่มันจะขึ้นตรงนี้ครับ นี่มันจะขึ้นว่า external mic เป็น USB นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันขึ้นว่า stereo เลยครับ ถ้าเกิดไมค์บางอันที่เป็นตัว 3.5 นะครับเสียบกับตัวหางหนูเนี่ย บางอันมันจะขึ้นว่าโมโนครับ อันนี้ ก็คือเอามาฝากกันนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการที่จะต่อไมค์นะครับ กับ คอมมือถือที่เป็น Android Type C นะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เราใช้ก็คือใช้ไมค์ที่ต่อกับ USB กับคอมครับ เอามาเสียบกับตัวฮับตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ เอามาฝากกันครับ โอเค ขอบคุณครับ